ก็คือการเอาความสวยของไม้ มารวมกับความแข็งแกร่งของอลูมิเนียม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือวัสดุที่สวยเหมือนไม้เป๊ะๆ แต่เบากว่า แล้วก็ทนทานกว่า แบบเห็นได้ชัดเลยครับ
แล้วข้อดีที่มันจับต้องได้จริง ๆ ล่ะ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คือความยืดหยุ่น คือจะเอาไปใช้งานภายนอกแบบท้าแดดท้าฝน หรือจะใช้ตกแต่งภายในสวยๆ ที่ต้องการความเนี้ยบกริบเนี่ยได้หมดเลย 2 ก็คือเรื่องอิสระในการออกแบบ และ 3 อันนี้สำคัญมากๆสำหรับคนทำงานหน้างานเลย ก็คือมันติดตั้งง่าย แล้วก็เร็วกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ เรียกว่าช่วยประหยัดทั้งเวลาทั้งแรงงานไปได้เยอะเลย แถมนะ หมดห่วงเรื่องสีซีดสีจางเหมือนไม้จริงไปได้เลย เอาละเรามาไขความลับเบื้องหลังกันดีกว่าครับ ว่าทำไมวัสดุที่ดูซับซ้อนสวยงามขนาดนี้ ถึงติดตั้งได้ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลย จุดนี้แหละครับที่ความฉลาดทางวิศวกรรมเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ
หัวใจของการติดตั้งทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ระบบที่เรียกว่าคลิปล็อก คือจะเห็นว่าส่วนประกอบหลักมันมีอยู่ไม่กี่ชิ้นเองนะ แค่ยึดคลิปเข้ากับโครงสร้าง แล้วก็นำตัวระแนงมากดล็อกเข้าไป แค่นี้เลย ความเรียบง่ายนี่แหละครับ คือความสุดยอดของมัน
สรุปง่ายๆเลยนะครับ หัวใจของมันก็คือการติดตั้งที่ง่ายและเร็วสุดๆ แค่ 3 สเต็ปเท่านั้นเอง 1. ยึดคลิปเข้ากับโครงสร้างก่อนเลย 2. กดตัวระแนงอลูมิเนียมเนี่ยเข้ากับคลิปให้มันลงล็อกแกร็บ 3. ก็ปิดท้ายด้วยฝาปิดสวยๆ เก็บงานให้เรียบร้อย จบ แค่นี้เลยครับ ง่ายมากๆ